อ๋อ คือตรงนี้
จริงๆ minimal house ขนาดใหญ่กว่าตัว flat slab ตัวนี้ค่ะ ถ้า flat slab หลังแรกซ้ายมือเนี่ย ขนาดจะอยู่ที่ประมาณ สี่เมตรแปดสิบคูณสามเมตรค่ะ
หลังนี้ก็ เริ่มต้นก่อสร้างมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็น่าจะเป็นช่วงที่โควิด สิบเก้า ตัวบ้านจะเป็น minimal house นะครับ คอนเซปต์ของตัวบ้านหลังนี้ก็จะเป็น work at home ในช่วงของโควิด สิบเก้า กำลังระบาด ดังนั้นก็จะตอบโจทย์สำหรับลูกค้าต้องการเอาทำเป็นพื้นที่ส่วนตัวที่ทำงานเป็น work from home ถึงได้มีโมเดลนี้ขึ้นมา จะเป็นอาคารสำหรับใช้ทำงานมากกว่า แต่ยังไงลูกค้าต้องการที่จะปรับ apply มาเป็นห้องนอนก็ได้นะครับ เพราะว่าตรงโซนที่นอกจากโซนทำงานแล้วเนี่ย จะมีอีกส่วนหนึ่งที่เป็นพื้นที่มุมนั่งเล่น เราก็ปรับเป็นห้องนอนก็ได้ แต่ตอนนี้จะให้ดูในส่วนของ บ้านที่ เป็นตัวอย่างก่อนนะครับ ในรูปแบบของโมเดลนี้ที่เรียกว่า minimal house พื้นที่ของตัวบ้านนะครับ จะอยู่ที่สามคูณหกเมตร อ่ะ ทีนี้มาดูข้างในกันเลย อันนี้จะไม่ใช่บ้านสำหรับนอนนะครับ จะเป็นเหมือนกับพื้นที่เป็น work at home นะครับ เราจะมาดูบ้านจริงๆข้างในกันนะครับ ว่ามีพื้นที่ใช้สอยอย่างไรบ้าง ขนาดแนวยาวไปทางนั้นครับ ลูกค้าบางท่านก็ต้องการที่จะมีพื้นที่ไว้สำหรับทำงาน หรือเป็นมุมพักผ่อน บริเวณหน้าต่างครับ มูลี่นะครับ ปรับ รับแสงตรงนี้ได้ ส่วนมุมนู้นจะเป็นมุมนั่งเล่นนะครับ ทำได้น่าอยู่มากๆครับ วัสดุก่อสร้างยังคงเน้นงานที่พรีเมียมอยู่ อย่างเช่นพื้นตรงนี้มีความกระชับแน่นหนานะครับ หลังทำงานแล้วก็มักพักผ่อนอะไรประมาณนี้ อ่ะ อันนี้คือเป็นรูปทรงของอีกสไตล์หนึ่งที่เป็นอาคาร เรามาดูรวมๆของตัวบริเวณภายใน บ้านอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามีฟังก์ชันสะดุดตาตรงไหนบ้าง แตกต่างจากหลังอื่นที่เรานำเสนอยังไงนะครับ ถ้าพูดถึงมาตรฐานตัวไซส์โครงสร้างบ้านก็คงจะไม่ต่างกันเนาะ แต่ว่าฟังก์ชันการใช้งานหรือการตกแต่งภายในตัวอาคารนี้อาจจะมีความแตกต่างกันตามดีไซน์ เดี๋ยวยังไงเราจะให้ดูในส่วนของ ไฮไลท์ของตัวบ้านในมุมต่างๆนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดูชัดๆอีกทีหนึ่งว่า หลังนี้มีพื้นที่ใช้สอยยังไงบ้าง น่าสนใจแค่ไหนนะครับ ไปติดตามกันเลยครับ มาดูของจริงดีกว่านะครับ ที่ดูแล้วสวยจริงๆ ไม่แพ้กับในโปรไฟล์ที่เราดูตามรูปภาพนะครับ ถ้าราคาหลังนี้ก็น่าอยู่ที่ประมาณหลักแสนนะครับ ไม่ไม่ได้เยอะ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ใช้สอยประมาณหนึ่งขนาดไซส์เล็กนะครับ ขึ้นอยู่กับลูกค้าเองว่าจะปรับเปลี่ยน พื้นที่ใช้งานด้านในบ้านยังไงบ้าง นะครับ ครั้งนี้คงจะพอเท่านี้ก่อนเนาะ ก็อยากจะนำเสนอรูปแบบบ้านต่างๆที่สวยๆหรือน่าสนใจอื่นๆ ก็อย่าลืมติดตามชมนะครับช่องของซันโตลาวนะครับเรื่อยๆ ถ้ามีโอกาสก็จะมีการอัปเดตเพื่อที่จะนำเสนอคอนเทนต์เกี่ยวกับการสร้างบ้าน รูปแบบบ้านจะหาช่างผู้สร้างบ้านนะครับ หรือนำไปเป็นตัวอย่างการสร้างบ้านก็ได้ เข้ามาดูที่ช่องซันโตลาวก่อนก็ได้นะครับ ก็เท่านี้ก่อนสำหรับวันนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ในการที่จะนำเสนอผลงานอื่นๆต่ออีกนะครับ